สวัสดีครับผม มาพบกับรายการน้าตินโชว์รถนะครับ วันนี้น้าตินมีนะครับ ผมเคียวอันใหม่นะครับ ผม ที่เพิ่งสั่งมาเลยนะครับ เปิดด้ามถอดใหม่นะครับ ผม MI เช่นเดิมครับพี่ๆน้องๆครับ แต่เดี๋ยว <laughs> มันยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะครับ ผมวันนี้น้าตินจะเคียวต้นสูงนะครับ โดยใช้ความยาวประมาณ2 เมตรก่อนนะครับ จากเจ้าไม้ไผ่ตัวนี้นะครับ ผมส่วนต้นสูงเดี๋ยวน้าตินจะสาธิตอีกทีนะครับ กับ ตัดปาล์มรอบนี้นะครับ ในเดือนกรกฎาคมในวันที่ 22 นะครับ และ 23 นะครับ รอบกลางเดือนนะครับ ใช้คำนี้ดีกว่านะครับมาดูกันเลยนะครับ ว่าประสิทธิภาพของเจ้าเคียว MI เป็นยังไงบ้างนะครับผม แล้วตินจะเคียวต้นสูงก่อนนะครับ ประมาณ ตอนนี้ยังไม่ตัดเคียวนะครับตินใช้เคียว2 เมตรนะครับ ก็ถือว่าคมนะครับ ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่แต่ว่าก็คม คมเหมือนเดิมครับผม แต่ว่าจังหวะของเราเราต้องจับจังหวะดีๆด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นทางซ้อนนะครับ โอ้รู้สึกว่า เอาเรื่องเลยนะครับผม เนื่องจากมีกาบตัวผู้เยอะเลยครับผมโอ้มีรังหนูด้วยครับ ถึงว่าครับเข้าไปติดเกี่ยวรังหนูด้วยนะครับ เป็นทาง3ชั้นนะครับ อันนี้ครับผม เหมือนเปิดเคียวใหม่แล้วมันยังไม่ติดเท่าไหร่ หล่นแล้วครับผม อันนี้คือเปิดทางก่อนนะครับ ค่อนข้างหนานะครับผม โอเค ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับผม อันนี้เปิดทางเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนเกี่ยวทลายนะครับ มัน3ชั้นแล้วก็จะมีรังหนูแล้วก็ชั้นตัวผู้เลยเกาะยากหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่เคียวก็ยังคมนะครับ ในความคิดน้าตินว่าคมมากเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูนะครับ คอทลายอยู่ตรงส่วนไหนของเจ้า ทลายปาล์มทลายนี้นะครับ เราก็แซะหาร่องแซะเลยนะครับพี่ๆน้องๆครับ เราก็เกี่ยวหาร่องของคอทลายเลยนะครับ ก็หล่นลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวน้าตินจะพาไปดูนะครับว่าทลายเป็นยังไงและแผลหน้าคอของต้นเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเจ้าเคียวตัวนี้นะครับหน้าตานะครับ ผมเพิ่งเอามาใหม่นะครับในเคียว MI นะครับผม ส่วนทางเมื่อกี้เกี่ยวไป3ทางนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับ แผลนะครับ และคอทลายอยู่ข้างในนะครับ จะซ่อนหน่อยครับ อันนี้3ทาง มีแต่คอใหญ่ๆครับจะเอายากหน่อยนะครับผม และมาดูเจ้าทลายที่น้าตินเกี่ยวลงมาเมื่อสักครู่นี้ครับผม นี่ครับผมทลายนี้ประมาณ40กว่ากิโลได้ครับผมอ่ะแล้วมาพบกันในทลายต่อไปแล้วกันนะครับนี่ก็ดูบรรยากาศในช่วงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างมีปาล์มให้เก็บเกี่ยวกันพอสมควรนะครับพี่ๆน้องๆครับ นี่เลยบรรยากาศในไร่น้าตินนะครับอ่ะแล้วมาพบกันในช่วงต่อไปครับ
ก็วันนี้ก็มาขายตอนเช้านะครับผมเป็นเที่ยวที่2ก็ได้ประมาณนี้นะครับตัน2ครับผม รอบของน้าตินก็จะอยู่ราวๆนี้นะครับนี่ครับผม ที่โรงงานที่อำเภอกันทรลักษณ์นะครับนานาถามว่าน้าตินขายที่ไหนนะครับ รอบนี้ก็ได้ประมาณตัน2นิดๆครับผม ลงกันเสร็จแล้วนะครับ บางงานที่นี่ลงก็ จะ ลงอย่างเดียวนะครับผมนี่ครับปาล์มทลายของน้าตินก็ช่วงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ครับเฉลี่ยทลายละ35กิโลแล้วกันนะครับ ราคาเฉลี่ย ที่ชั่งนะครับผมนี่ครับจะอยู่ลักษณะนี้บางทลายก็มี 40-50 กิโลนะครับ อันนี้น้องภูครับวันนี้จะย้อนแสงสักหน่อยนะครับ ครับ ครับมากับอาจารย์ภูครับวันนี้ครับผมเช่นเดิมครับ นี่ครับ ลานเทที่กันทรลักษณ์ครับราคาดีครับวันนี้ก็ให้ในราคา4บาท90 สตางค์แต่บวกค่ารถให้หน่อยนะครับเป็น50ครับผม อยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น ลานเปิดรับซื้อวันแรกนะครับที่นี่จะซื้อทุกวันที่ 1 ถึง 4นะฮะ11 ถึง 14แล้วก็ 21 ถึง 24นะครับในลักษณะนี้นะครับผม บรรยากาศของลานเทนะครับขออนุญาตเจ้าของลานแล้วกันนะครับผม ซื้อดีครับผม ซื้อง่ายขายคล่องครับโอเคครับ ตามนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปชมกันในช่วงถัดไปครับ